ในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง มีนโยบายให้โรงเรียนในสังกัดจัดการเรียนการสอนตามหลักการอยู่รอดปลอดภัยเรียนรู้อย่างมีความสุข จัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบ On Air On Demand ออนไลน์ On Hand หรือรูปแบบอื่นๆตามบริบทของสถานศึกษา ปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู ซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย สพฐ วิถีใหม่วิถีคุณภาพที่เน้นด้านความปลอดภัยโอกาสคุณภาพและประสิทธิภาพ โดยพัฒนาความรู้ควบคู่กันวัดและประเมินผลคิดค้นสื่อนวัตกรรมก้าวล้ำเทคโนโลยีพลิกวิถีนิเทศแนวใหม่สร้างขวัญกำลังใจสู่เป้าหมายคุณภาพที่ยั่งยืน
เพื่อให้ตอบสนองกับนโยบายอยู่รอดปลอดภัย เรียนรู้อย่างมีความสุข ทางโรงเรียนบ้านบุ่งค้า ได้ทำการวิเคราะห์สถานการณ์ การแพร่ระบาดในจังหวัดเพชรบูรณ์ อีกทั้งยังจัดการประชุม เพื่อวางแผนการจัดการเรียนรู้ ร่วมกับบุคลากรในสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ได้ขอความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในละแวกใกล้เคียง ในการจัดการเรียนรู้ ทางโรงเรียนบ้านบุ่งค้าได้ทำการปรับรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ให้เข้ากับบริบทของผู้เรียนแต่ละช่วงวัย ด้วยการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาที่อยู่ที่บ้าน เรียนรู้สิ่งใกล้ตัวจากคนใกล้ชิดอย่างเช่นพ่อแม่ สิ่งนี้จะช่วยให้พ่อแม่ได้รู้จักลูกๆของตนมากขึ้น และพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันและกัน
เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โรงเรียนบ้านบุ่งคล้าจึงได้จัดรูปแบบการจัดการเรียนรู้ใน สาม รูปแบบ ได้แก่ On Hand On Demand และ Online ครับสำหรับโรงเรียนบ้านบุ่งคล้านะครับ ก็จัดกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบ On Hand เนี่ยในรูปแบบที่ครูผู้สอนนะครับ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านใบความรู้และใบกิจกรรม โดยแต่ละชั้นเรียนเนี่ยจะมีการกำหนดวันมารับและส่งใบกิจกรรมในสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับ
สำหรับรูปแบบของการสอนแบบ on demand นะคะ คุณครูผู้สอนในแต่ละรายวิชาเนี่ยก็จะทำการสร้างกลุ่มของนักเรียนค่ะ ผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook เพื่อที่จะทำการมอบหมายกิจกรรมการเรียนรู้ หรือสื่อมัลติมีเดียต่างๆ เช่น YouTube เพื่ออำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนภายในกลุ่มนั้นๆ และเมื่อนักเรียนทำการส่งงานกลับมานะคะ คุณครูก็จะมีการ feedback ในการทำกิจกรรมนั้นๆ ให้นักเรียนด้วย เพื่อที่จะสะท้อนให้ผู้เรียนเนี่ยได้เห็นถึงพัฒนาการในการเรียนรู้ของตนเองค่ะ ในรูปแบบออนไลน์นะคะ คุณครูผู้สอนค่ะ จะนำเทคโนโลยีมาช่วยในการสร้างห้องเรียนออนไลน์ ได้แก่ ไลน์ Meeting Messenger Room Google Meet หรือ Zoom ค่ะ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อที่จะได้มีการปฏิสัมพันธ์กับนักเรียน ให้นักเรียนมีการถามตอบเมื่อมีข้อสงสัยค่ะ
สำหรับคุณครูในแต่ละรายวิชานะครับ ก็จะมีการวัดและประเมินผลผ่านแฟ้มสะสมงาน อีกทั้งยังมีการนำแอปพลิเคชันอย่าง Quizizz WordWall Google Form มาใช้ในการวัดผลการเรียนรู้ แล้วนำผลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ประเมินผล และทำการสะท้อนผลการเรียนรู้กลับไปสู่ผู้เรียนครับ
ในช่วงนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สอง ก็ได้จัดให้มีการอบรมเพื่อพัฒนาครูผู้สอน ให้สามารถจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ เพื่อสร้างแนวทางในการจัดกิจกรรมออนไลน์ให้สนุก และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นผลดีต่อความสนใจในการเรียนรู้ของผู้เรียนต่อไปค่ะ
ในสถานการณ์ที่การแพร่ระบาดยังไม่หยุดนิ่ง การนำสื่อเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ได้สร้างความพึงพอใจให้กับคุณครูผู้สอน และได้รับการตอบรับที่ดีจากนักเรียนและผู้ปกครองเป็นอย่างมากค่ะ
ขอสามคำค่ะ สู้ไม่ถอยเราทำได้ เราทำได้ สู้ด้วยใจ สู้ต่อไปค่ะ ครูพร้อมค่ะ ยังไหวจ้า สู้นะคะ
เราต้องสู้ หยุดโควิด
บันเทิงจ้า ได้ความรู้
สู้ๆนะ
สู้สุดใจ